ถ้าเกิดย้อนกลับไปเมื่อ 9 ปีที่แล้ว ความประทับใจในความทรงจำมากที่สุดเลยนะครับ นั่นก็คือกระแสตอบรับจากผู้ชมคนไทยทั้งประเทศเลยครับ คือผมใหม่มากแล้วก็ทุกๆคนก็ค่อนข้างใหม่มากกับซีรีส์นี้นะครับ ไม่เคยมีใครคิดมาก่อนเลยว่าจะมีกระแสตอบรับจากคุณผู้ชมได้แบบมากขนาดนี้ ก็เลยเป็นสิ่งที่แบบประทับใจมากๆครับสามคำเลยก็ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คือความสำเร็จในครั้งนั้นนะผมว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของผมเลยนะครับ ที่ทำให้แบบผมได้ไปทำสิ่งต่างๆ ได้ไปเจอตัวเอง หรือว่าเจอสิ่งที่ชอบ มันเริ่มต้นจากจุดนั้นเลย ถ้าเกิดว่าไม่มีจุดนั้นนะคงไม่มีผมในวันนี้ คือไม่รู้ว่าจะพูดคำว่าอะไรดี ก็มีแต่คำว่าขอบคุณหรือว่าจริง ๆ แล้วก็น่าจะมากกว่าคำว่าขอบคุณครับนี่แหละครับ
แม้ จะต้องรอ ไม่รู้ว่านานเพียงใดก็จะไม่ท้อ เพียงมีเธอก็พร้อมสู้ต่อไป ทางจะไกลแค่ไหนก็อดทน เพื่อให้ถึงในวันหนึ่งที่มันเป็นของเรา ต่อให้นานเพียงใด